สวัสดีนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่นะ เสื้อนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลย ให้ดู เดี๋ยวนางจะลองใส่ให้ดูนะ นี่นะ เปิดไหล่ ยังไม่เสร็จนะ ข้างหลัง เป็นคอปาดนะ ซักรีดน่าจะยาวกว่าอีกเยอะเลย ใส่กางเกงยีน เป็นไงมั่ง ใส่ให้ดูแล้ว นี่นะ ลายก็จะเป็น นี่นะ ลักษณะนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ พอเราถักตัวนี้มาแล้วเราก็ถักเก็บริมตัวนี้กลับด้านนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ คอนางจะจบคอยากมาก นางก็เลยใส่ลายนี้ลงไป คอนะ เนี่ย แล้วก็ใส่ลายริม ใส่อย่างเงี้ย เพราะว่าเราถักขึ้นแบบนี้ไง ถักคอขึ้นแบบนี้มันก็จะบานออก แต่เราทำให้มันหุบไม่ได้ <laughs> คือแกะมาหลายรอบแล้วไง ก็เลยเอาตัวนี้คอตัวนี้มาเสริมนะ ดัดแปลงไป นี่นะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ถักริมนี่อีกนิดนึงก็จะเสร็จละ เนี่ย ยังไม่ย่อยเยอะ เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ งานอดิเรกงานประจำ คนที่เขาทำขายเป็นกอบเป็นกำก็มีนะ นางเคยทำขายแต่ว่าไม่ได้เอาออกขายจริงจังสักที ก็มีแค่เอาเสื้อเด็กไปฝากเขาแต่ว่า ตอนนี้เขาไม่รับแล้วเขาจะปิดร้าน <laughs> ก็เลยไปเอากลับมานะ ไป โชคดีมีชัยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดตให้ดูตอนเสร็จ บ๊ายบายจ้ะ